มดดำของขึ้นกลางรายการหลังแม่แตงโมบอกกับสื่อแบบนี้ งานนี้ทำเอาพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาถึงกับของขึ้นกลางรายการแฉของคืนวันที่ 9 มีนาคม 65 ที่ผ่านมาเลยทีเดียว หลังจากที่ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของคุณแม่นักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่ได้เดินทางมาที่สภ.เมืองนนทบุรี และได้ให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนกับสื่อมวลชนว่า หลังจากนี้ขอให้คดีเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น และอยากให้ไปโฟกัสเรื่องสถานที่จัดงานของลูกสาวที่จะวิลิศมาหราอย่างมากตนยังไม่นึกไม่ฝันว่างานศพของลูกสาวจะสวยและเหมือนเป็นดินแดนสวรรค์ได้ขนาดนี้ จึงไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องของคดีมาก เพราะให้เป็นเรื่องของตำรวจ โดยมดดำได้แสดงความคิดเห็นด้วยอารมณ์โกรธว่า แม่ไปตามหาดีกว่าไหมว่าใครฆ่าลูกสาวแม่ เขาตายได้ยังไง แม่จะไปสนในดอกไม้ทำไม เออัมเขาก็จ่ายเงินและจัดการแล้วแม่ โดยทางด้านพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้กล่าวเสริมในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้วยว่าอยากให้นึกถึงเรื่องคดีของแตงโมเป็นที่ตั้ง ไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องดอกไม้ เรื่องงานศพ เรื่องเงิน แต่ผมก็เข้าใจในมุมมองของคุณแม่ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแตงโมให้เงินเดือนคุณแม่เดือนละ 10,000 แต่วันหนึ่งพอแตงโมไม่อยู่แล้ว คุณแม่อาจจะคิดหนัก เพราะในอนาคตวันหนึ่งหากป่วยเป็นอะไร เมื่อมีคนอยากจะเสนอเป็นลูกดูแลแทนแตงโม คุณแม่ก็เลยอาจจะคิดว่านี่แหละคือที่พึ่งพาได้ เลยแสดงออกมาแบบนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ